เหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ องค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับอายุ99ปีนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกจเรตำรวจแห่งชาตินะครับวัดรางหมันจังหวัดนครปฐมนะครับ ทรงรูปไข่นาคปกนะครับ ด้านขวาขององค์พระจะมีตาโล่ของตำรวจและปั๊มคำว่าเงินนะครับด้านซ้ายจะ มีตัวปั๊มหมายเลข number เหรียญนะครับ264นะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญที่264ด้านล่างจะเป็นอักษรคำว่าหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ ห่วงเป็นห่วงตันนะครับเหรียญรุ่นนี้ด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญจะมีคำว่าวัดรางหมัน อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม อายุยืนแล้วก็มียันสวนของหลวงปู่อยู่นะครับด้านล่าง นะครับด้านล่างยันจะมีคำว่าอายุ99ปี และมีอักษรด้านล่างของเหรียญคำว่าจเรตำรวจแห่งชาติพ.ศ. 2565นะครับอันนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ สร้างโดยจเรตำรวจแห่งชาติ ท่าน พลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถ ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อฝาบาทครับ นะครับด้านหน้าเหรียญจะไม่มี ปั๊มโค้ดนะครับ และไม่มีหมายเลข number เป็นพระ นาคปก ด้านล่างจะมีคำว่าหลวงปู่แผ้วปวโร ครับด้านหลังเหรียญก็จะมีคำว่าวัดรางหมันอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม อายุยืนแล้วก็มียันสวนนะครับด้านหลังเหรียญจะมีโค้ดนะครับซ้ายมือจะมีโค้ดตาโล่นะครับ ส่วนด้านขวามือจะเป็น number นะครับว่าเหรียญที่เท่าไหร่ ด้านล่างยันจะมีคำว่าอายุ99ปี แล้วก็มีอักษรท้ายเหรียญว่าจเรตำรวจแห่งชาติพ.ศ. 2565 ครับอันนี้เป็นเหรียญเนื้อฝาบาท